ณใต้น้ำของเกาะอิสลานับลา ตอนนี้พวกเขามีคนกำลังจะขโมยกระดูกของอินโดมินัสเร็กนะฮะ ตอนหลังจากที่พวกเขาขโมยกระดูก โดยมีหนุ่มนี้นะฮะคอยคุมอยู่เบื้องหลังเนาะและเขากำลังจะปิดกรงของโมซาซอรัสไม่ให้น้องโมซ่าหนีไปได้นะฮะ แต่ปรากฏว่าจู่ๆนะฮะทีเล็กได้บุกมาหาพวกเขา และได้โจมตีพวกเขานะฮะบวกกับทำลายแผงควบคุมไป แต่สุดท้ายก็ไม่รอดฮะโดนโมซาซอรัสกินเข้าไป ส่วนพวกที่เหลือนะฮะก็เอา กระดูกของอินโดมินัสเร็กไป เหตุการณ์นี้ทำให้น้องโมซ่าได้หลุดออกจากกรงไปนะ ภาพตัดไปที่เกาะนับลานะฮะ ตอนนี้เกาะนับลา มีภูเขาไฟปะทุนะฮะ ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แน่ ประชาชนนะฮะก็เลยออกประท้วงว่าให้ช่วยไดโนเสาร์นะฮะ ภาพตัดไปที่ศาลนะฮะ ตอนนี้ดรเอียนมอคอมพระเอกจากภาคที่2 และก็ตัวละครเสริมจากภาคแรกนะฮะ ตอนนี้เขากำลังแบบเรียกร้องต่อศาลว่าอย่าให้ไดโนเสาร์มาสูญพันธุ์ไปเหอะ เพราะว่าเราทั้งสองคนนะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ภาพตัดไปที่ในเมืองนะฮะ ตอนนี้นักแคลร์เขาได้ก่อตั้งศูนย์ป้องกันไดโนเสาร์หรือ Dinosaur Protection Group นะฮะ ตอนนี้นะฮะได้มี2ตัวละครใหม่คือเซีย ผมขอเรียกเซียว่าสาวแว่นละกันนะฮะ และแฟรงคิน ผมขอเรียกคนนี้ว่าพี่แว่นละกันนะฮะ โอเคครับตอนนี้นะฮะพวกเขาได้ฟังข่าวของการประชุมเมื่อตะกี้นะฮะ และผลปรากฏออกมาว่าเขาจะปล่อยไดโนเสาร์ให้ตายห่าในเกาะคุณผู้ชม นั่นทำให้นักแคลร์กับทุกคนเสียขวัญกำลังใจไปอย่างมากนะฮะ จู่ๆก็มีคนโทรหานักแคลร์นะฮะ เขามาจากตระกูลล็อกวูดตระกูลที่คอยสนับสนุนจอห์นแฮมมอนด์อยู่เบื้องหลังนะฮะ นักแคลร์รีบไปหาจอห์นไม่ใช่ดิ รีบไปหาตระกูลล็อกวูดนะฮะ ซึ่งเขาได้พบกับอีไลได้ให้ข้อเสนอกับนักแคลร์นะฮะว่าจะพาไดโนเสาร์ไปยังเกาะใหม่นะฮะ โดยเกาะนี้จะเป็นที่อยู่ของไดโนเสาร์แบบสันตินะฮะ โดยปราศจากนักท่องเที่ยวปราศจากอะไร และมีคุณล็อกวูดนะครับอยู่เบื้องหลังนะฮะ โดยเขาจะจับไดโนเสาร์ที่จะจับได้ไป แต่ว่ามีตัวนึงที่จับยากที่สุดก็คือบลูนักแคร์ก็เลยแบบต้องไปหาโอเว่น พอเจอโอเว่นนะฮะ นักแคลร์มาคุยกับโอเว่น และถามโอเว่นว่าจะทิ้งจริงๆหรอ จะปล่อยให้บลูตายงั้นหรอ โอเว่นช่วงแรกๆก็แบบไม่สนใจอะไรนะฮะ จนคืนนั้นนะฮะ โอเว่นได้ไปเปิดวิดีโอดูทำให้เขาคิดถึงบลูนะฮะ โอเว่นนะฮะได้เดินทางมาก่อนนักแคลร์เลย ก็คือเขาอยู่บนเครื่องบินรอนะฮะ และตอนนี้พวกเขาได้เดินทางไปยัง Jurassic World ที่โดนไดโนเสาร์ยึดครองไปแล้วนะฮะ พอพวกเขามาถึงนะฮะ พวกเขาได้เตรียมตัวลงจากรถ และได้เตรียมตัวไปหาไดโนเสาร์นะฮะ ซึ่ง park ตอนนี้นะฮะรกร้างไม่มีคนอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งของยังมีเป็นรูปเป็นร่างอยู่ ก็เพราะมันเป็นพลาสติกมันเป็นอะไร มันย่อยสลายยากนั่นแหละ เอาเหอะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ตอนนี้นะฮะพวกเขาได้เดินไปเดินมาได้เจอกับแบรคิโอซอรัสนะฮะ พวกเขานะฮะได้เดินทางไปสู่สั่งการและได้ไปกดสวิตช์ไฟเพื่อเปิดประตูเข้าไปในศูนย์สั่งการนะฮะและหลังจากนั้นนักแคลร์ก็สแกนลายนิ้วมือเพื่อหาตำแหน่งของไดโนเสาร์นะฮะโดยตำแหน่งที่เขาต้องการคือบลู ไม่ดีรอช้าฮะพอรู้ตำแหน่งของบลูเสร็จแล้วโอเว่นได้เดินทางออกไปพร้อมกับทีมงานจำนวนหนึ่งนะฮะโดยเขาขับรถออกจากนอกระยะของบลูหน่อยไม่งั้นบลูตื่นแน่ๆตอนนี้นะฮะโอเว่นได้เกลี้ยกล่อมบลูและเอาบลูมาเป็นพวกเรียบร้อย ทันใดนั้นนะฮะ บลูโดนยิงท่านผู้ชมโดยโดนยิงที่บริเวณลำคอหนึ่งนัดทำให้บลูนี่ร้องจากเลยนะฮะ โดยตอนนี้โอเว่นได้โดนหักหลังแล้วนะฮะบลูเห็นโอเว่นกำลังโดนทหารด้านหลัง ซุ่มโจมตีนะฮะบลูก็เลยกระโจนไปหาทหารคนนั้น พวกที่เหลือยิงยาสลบใส่บลูอีกหนึ่งดอก ทหารคนนั้นยิงบลูกลางหน้าอก ด้วยเหตุนี้ทำให้โอเว่นโกรธมากโอเว่นได้ไปเผชิญหน้ากับนายพรานหรือทหารคนนั้นแต่เขาก็โดนยิงยาสลบและน็อกไปอีกคน ตัดมาที่ฝั่งนักแคลร์กับพี่แว่นนะฮะตอนนี้ศูนย์วิจัยเขาโดนลาวาถล่มทำให้เครื่องเสียหายบางส่วนนะฮะและความซวยของเขายังไม่จบ พวกเขานะฮะโดนขังในห้องอันนั้น ตอนนี้นะฮะอีไลเริ่มออกลายแล้วผู้ชมนะฮะ ตอนนี้มันโทรคุยกับนายพรานที่กำลังล่าไดโนเสาร์อยู่แต่ว่าน้องเมอร์ซี่นะกลับมาเห็นและตอนนี้น้องเมอร์ซี่กำลังจะไปบอกตาของเขาตอนนี้โอเว่นนะฮะกำลังจะโดนลาวาเผาแล้วแต่ว่ามีไซเทอราทอปมาเลียหน้าโอเว่นนะฮะทำให้โอเว่นมีสติอีกครั้งและตอนนี้เขากำลังจะออกแรงหนีลาวาที่กำลังใกล้เข้าตัวเขามานะฮะหลังจากนั้นภาพตัด มาที่ฝั่งของนักแคลร์นะฮะตอนนี้พวกเขาพยายามจะเปิดประตูอยู่ซึ่งตอนนี้พวกเขาเปิดประตูได้แล้วแต่บอกว่ามีตัวอะไรบางอย่างกำลังมาที่ประตูนะฮะ ก่อนที่จะมีตัวอะไรมานะฮะตอนนี้ลาวาได้ทะลักออกมาหาเขาแล้วไอตัวนั้นน่ะมันคือไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งฮะไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่าบาริออนิกส์จัดอยู่ในตระกูลของสไปโนซอรัสนะฮะและตอนนี้มันกำลังบ้าเลือดและกำลังจะมาหาพวกนักแคลร์แต่เนื่องด้วยบุญดีแต่กรรมบังนะฮะลาวามันแบบมันกั้นไม่ให้มันมาได้นะฮะ นักแคลร์หัวใสนะฮะเห็นบันไดและหลังจากนั้นพวกเขาก็ปีนออกจากบันไดโดยให้พี่แว่นนะไปเอาเก้าอี้มาซึ่งก็ทุลักทุเลนิดนึงนะฮะเพราะว่า ไอ้เจ้าบาริออนิกอ่ะมันแบบมันห้ามท่านผู้ชมนะตอนนี้นะฮะพวกเขาก็หนีออกจากที่แห่งนั้นได้อย่างทุลักทุเลนะฮะ โอเว่นได้วิ่งออกมาจากป่าและตอนนี้ภูเขาไฟและไดโนเสาร์กำลังไล่ตามพวกเขามานะฮะหลังจากนั้นพวกเขาได้วิ่งออกไปเรื่อยๆจนไปเจอกับไจโรสเฟียร์นะฮะไอ้ลูกบอลแบบลูกบอลที่กันได้แม้กระทั่งกระสุนกันได้แม้กระสุนน่ะนั่นแหละฮะ ก่อนที่และนักแคลร์กับพี่แว่นก็เลยเข้าไปในไจโรสเฟียร์ ทันใดนั้นคาโนซอรัสได้โผล่ออกมานะฮะและหวังว่าที่จะเขมือบโอเว่นนะฮะแต่แบบมีไซเทอราทอปอ่ะ คอยเบี่ยงเบนความสนใจมันอยู่นะฮะเนื่องด้วยคาโนซอรัสนะฮะมีความเท่และไม่มีความพระเอกเพียงพอนะฮะมันโดนไดโนซอรัสกัดคอแล้วก็เหยียบที่ตัวมันนะและพี่แกคำรามอย่างสง่างาม แต่ก็ไม่วายฮะพวกเขาก็ต้องหนีจากภูเขาไฟและจากไดโนเสาร์อยู่นะฮะทันใดนั้นฮะอะโลซอรัสได้ปรากฏตัวขึ้นมา แต่แบบไม่ทันไรฮะอะโลซอรัสก็โดนสะเก็ดภูเขาไฟน็อกและล้มไปนะฮะ สะเก็ดภูเขาไฟและฝุ่นควันฟุ้งกระจายในอากาศนะฮะทำให้ไดโนเสาร์และพวกนักแคลได้ตกลงสู่ทะเล ซึ่งตอนนี้นักแคลกับพี่แว่นนะกำลังจะจมน้ำทะเลตาย แต่โอเว่นนะได้ลงมาช่วยนะฮะพร้อมกับถือปืนมาด้วย แล้วเอาปืนอ่ะไปเจาะกระจกนะฮะปรากฏว่ากระจกไม่แตกและระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งโอเว่นน่ะแต่ใช้มีดและนักแคร์ด้านในอ่ะพยายามทุบกระจกนะฮะจนกระทั่งพวกเขาได้รอดมาอย่างหวุดหวิดฉากนี้ลุ้นเอามากๆเลยใครใครไปหาดูกันได้นะฮะ พวกเขานะฮะได้เดินทางมายังท่าเรือเพื่อจะขึ้นเรือให้ได้โดยการขับรถตะกุยขึ้นเรือได้สำเร็จนะฮะ ในเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้แบรคิโอซอรัสต้องโดนภูเขาไฟและตายไปในสายหมอกนะฮะฉากนี้โคตรจะเศร้าเลยท่านผู้ชม แบรคิโอซอรัสตัวนี้เป็นตัวเดียวกับภาคแรกด้วยนะฮะ เหตุการณ์ของเรานะฮะตัดไปที่เจ้า วิลลี่ไม่ใช่ดิวินไลนะฮะกำลังคุยกับนายทุนอยู่นะฮะซึ่งนายทุนตอนนี้แบบไม่อยากทำสัญญาด้วยแล้วเพราะเขาไม่เห็นไดโนเสาร์สักที ในขณะที่น้องน้องเมอร์ซี่กำลังฟังอยู่นะฮะและได้เห็นรหัสเข้าไปยังห้องใต้ดินด้วย ตอนนี้นะฮะเขาได้ present ไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่เขาทำการผสมพันธุ์ขึ้นมา โดยเอานำเอา DNA ของ Indominus Rex กับ Raptor มารวมกันนะฮะ ได้มีนามว่า Indoraptor น้องเมอร์ซี่นะฮะได้ไปหาคุณตาของเขาและจะไปฟ้องตาว่า เฮ้ยคุณวิลลี่มันขายไดโนเสาร์อะคุณตาบอกว่าเดี๋ยวตาจะคุยให้เองนะฮะ ภาพตัดไปที่พระเอกนะฮะ เจ๊แว่นตอนนี้กำลังรักษาบลูอยู่แต่ปรากฏว่าเลือดของบลูอ่ะไม่พอที่จะเลือดสำรองอ่ะไม่พอที่จะแบบจะเอากระสุนออกมาและใส่เลือดได้นะฮะเขาก็เลยตัดสินใจให้พวกพระเอกอ่ะไปเอาเลือดของทีเล็กมา พวกพระเอกนะฮะได้ไปหาทีเล็กเนาะแล้วตอนนี้นะคะจะให้นักแคลร์เป็นคนฉีดเลือดให้ทีเล็กเอ้ยไม่ใช่ดิฉีดเอาเลือดจากทีเล็กมานะฮะโดยอาจจะทุลักทุเลนิดนึงมั้งเพราะทีเล็กอะมันนอนดิ้นนะฮะทำไปทำมาพวกเขาเสียงดังนิดนึงทำให้ทีเล็กเริ่มสลืมสลือละและไปไปมามาเสร็จคนก็มาดันเสลือมาปิดประตูนะฮะทำให้ทีเล็กเราอะตื่นนักแคลร์กับโอเว่นก็เลยหนีแต่นักแคลร์กับโอเว่นก็เลยหนีออกมาได้นะฮะ ตัดมาที่น้องเมอร์ซี่นะฮะเนื่องจากน้องจำรหัสได้น้องก็เลยเปิดประตูและเข้าไปในชั้นใต้ดินนะฮะน้องได้เจอกับวิดีโอของโอเว่นเกรดี้นะฮะทำให้น้องรู้จักโอเว่นในวิดีโอนี้นะฮะบลูถูกรักษา ตัดไปที่น้องเมอร์ซี่นะฮะตอนนี้น้องเมอร์ซี่ได้โดนจับได้และโดนไปขังในห้องของเธอ พอถึงแผ่นดินนะฮะผู้พระเอกได้ไม่รีรอช้าได้รีบขับรถไปยังคฤหาสน์ล็อตวูดนะฮะ ตัดมาที่วินไลน์นะฮะตอนนี้เขาได้ไปเจอกับ คุณตาของเมอร์ซี่นะฮะและได้สังหารตาของเมอร์ซี่อย่างเลือดเย็น ทีนี้นะฮะพวกพระเอกโดนจับได้ และโดนเข้าไปในขังคุกของคฤหาสน์ล็อกวูดนะฮะซึ่งตอนนี้ไอวินโลอ่ะมันยึดตำแหน่งมาจาก ของคุณตาแล้วเนาะนักแคลร์โกรธมากฮะแต่ก็ทำอะไรวินโลไม่ได้ ตัดไปที่น้องเมอร์ซี่นะฮะ ตอนนี้น้องได้หนีออกจากห้องของเธอเองได้แล้ว และตอนนี้ก็ตัดไปที่ กล้องตัดไปที่ด้านหน้าบ้านของคฤหาสน์ล็อกวูดนะฮะ มีคนรวยมามากมาย ที่กำลังจะมาจับจองซื้อไดโนเสาร์นะฮะ น้องเมอร์ซี่ไม่รีรอช้าก็เลยรีบไปหาคุณตาของเธอ และเธอได้รู้ว่าคุณตาของเธอได้เสียชีวิตแล้ว น้องเมอร์ซี่แบบเสียใจมากๆ ก็เลยหยิบอัลบั้มของคุณตามา เพื่อมาดูว่าในอัลบั้มนั้นมันมีอะไรที่เป็นอัลบั้มคืออัลบั้มอันนี้เป็นอัลบั้มที่คุณตาของเมอร์ซี่อ่ะคือแบบดูบ่อยๆนะฮะ แล้วเมอร์ซี่สงสัยก็เลยหยิบอัลบั้มมาด้วย แต่ก็เกือบจะโดนคุณ แต่ก็เกือบจะโดนวิลโลจับได้นะฮะ เธอก็เลยหลบไปใน ช่องส่งของเนาะ เมอร์ซี่นะฮะได้หยิบดูรูปใบนั้นนะฮะ ซึ่งในรูปใบนั้นอ่ะ มีคนคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเธอมากนะฮะ ตัดมาที่ฝั่งโอเว่นนะฮะ ตอนนี้เขามีไอเดียที่จะหนีละ โดยการไอเดียที่จะหนีของเขานะเขาคือไปยั่วไดโนเสาร์ที่อยู่ข้างๆนะฮะ ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนั้นน่ะ เป็นหนึ่งผมจำชื่อพันธุ์มันไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นแบบเอาเป็นว่ามันเป็นญาติกับพาคีเซฟาโลซอรัสละกันนะฮะ อะไรไอโอเว่นนะฮะได้ยั่วมันจนกระทั่งมันมาพังกรงเรื่อยๆเรื่อยๆ พวกคนรวยนะฮะได้ทำการประมูลซื้อขายไดโนเสาร์อย่างกับสิ่งของ โดยไม่เห็นคุณค่าชีวิตของมันนะฮะ ในที่สุดฮะโอเว่นน่ะได้ยั่วเจ้า พาราโซโลโลฟัสตัวเนี้ยมาทำลายกำแพงได้สักทีนะ และตอนนี้พวกเขาได้หนีออกมาจากกรงได้สำเร็จ ในงานประมูลนะฮะ พวกเขาได้เปิดตัว Indoraptor นะฮะ ซึ่ง Indoraptor ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันที่ไม่สมบูรณ์แบบเนาะ แต่ด้วยความโลภของคนรวยคนรวยกับไอ้เจ้านายทุนนั่นนะฮะ มันก็เลยประมูลขาย Indoraptor นะฮะ โดยยอดขายนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก 5 ล้านเป็น 10 ล้าน 10 ล้านเป็น 28 ล้าน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ปรากฏว่าแต่ดรเฮนรี่วูไม่พอใจอย่างแรงแรงนะฮะ เพราะว่ามันยังเป็นตัวต้นแบบอยู่และมันยังไม่สมบูรณ์ โอเว่นที่เห็นอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยตัดสินใจกวนวงจรของลิฟต์นิดนึงนะฮะและจากนั้นก็ปล่อยพาคีเซฟาโลซอรัสไอ้เจ้าตัวเนี้ยไปถล่มในงานนะฮะ ปรากฏว่าเจ้าเนี่ยแค่ตัวเดียวอะถล่มคนเลยทั้งแก๊งออกจากแมนชั่นนี้ได้เลยนะฮะ มีนายพรานทะลึ่งนะฮะที่หวังว่าจะเอาเขี้ยวของอินดอร์แรปเตอร์นะไปขายหรือว่าไปเก็บสะสมเนาะไอ้เจ้านั่นนะฮะมันยิงยาสลบใส่อินดอร์แรปเตอร์2นัด จริงๆต้องยิง 3 นัดถึงมันจะน็อกแต่ว่าเขายิงแค่2นัดนะฮะทำให้อินดอร์แรปเตอร์ฆ่าเจ้านี่ทิ้ง และจากนั้นและไม่พอฮะเจ้านี่ก็ได้เปิดกรงอินดอร์แรปเตอร์ทำให้น้องอินดอร์หลุดออกมาจากกรงนะฮะน้องโดนะฮะออกอาละวาดและฆ่าคนรวยใจบาป ในลิฟต์ทั้งหมดนะฮะ วิลโลนะฮะได้มาหาพวกพระเอกและได้บอกความจริงกับพวกพระเอกว่า เมอร์ซี่อ่ะไม่ใช่หลานสาวของล็อกวูดนะฮะแต่ว่าเมอร์ซี่อ่ะเป็นโคลนของ ลูกสาวของล็อกวูดต่างหากนะฮะ พูดไปพูดมาลูกน้องวิลโลโดนอินดอร์แรปเตอร์ทั้งสองตัวฆ่าทิ้งอย่างเลือดเย็นนะฮะ แต่มาที่ฝั่งของดรเฮนรี่วูดนะฮะ ตอนนี้เขากำลังจะย้ายแลบกันละ โดยมีพี่แว่นนะฮะเป็นผู้ช่วยนั่นเองโหไปไหนมาเนี่ย เมื่อกี้แบบเป็นคนในเรืออยู่แล้วตอนนี้เป็นผู้ช่วยละ โดยด็อกเตอร์นะฮะไปบอกแบบ สาวแว่นนะฮะบอกว่า ให้เอาเลือดบลูออกมาซะ เพราะว่าเขาจะเลือดบลูไปสกัดต่ออะไรนะฮะ ไปสกัดแบบทำเป็นแม่พันธุ์ของอินดอร์แรปเตอร์รุ่นต่อไปนะฮะ แต่ว่าสาวแว่นก็บอกว่าบลูอ่ะเลือดปนเปื้อนแล้วเพราะว่าเขาเลือดทีเล็กให้ ถ้าได้นั้นนะฮะพี่แว่นนะฮะก็เลยเอาเข็มฉีดยาไปฉีดที่ด็อกเตอร์เฮนรี่วูดนะทำให้ด็อกเตอร์เฮนรี่วูดสลบไป เจ๊แว่นดีใจมากๆนะแต่ไม่ทันไรกะเจ้ายามของดรเฮนรี่วูดก็โผล่มาด้วยสติปัญญาอันเร้นลับของเจ๊แว่นนะเขาก็เลยเปิดกรงบลูและจากนั้นบลูก็มาสังหารทหารสองคนนั้นตาย แต่ว่าบลูไม่ระวังฮะก็เลยหางไปสะบัดโดน เรียกว่าอะไรถังไฮโดรเจนนะฮะและบวกกับนอกจากนี้โดนถังไฮโดรเจน แล้วไปโดนถังแก๊สไวไฟอีกทำให้มันระเบิด บวกกับทำไปปฏิกิริยากับไฮโดรเจนคลอไรด์นะทำให้มันกลายเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์ ตัดมาที่พวกพระเอกนะ พวกพระเอกกำลังหนีอินดอร์แรปเตอร์อยู่นะฮะ โดยโอเว่นนะปิ๊งไอเดียแล้วก็คือแบบจะหลบในอินดอร์แรปเตอร์ในแสงเงานะฮะ โดยการปิดไฟทั้งหมด ตัดมาที่ฝั่งของเจ๊แว่นกับพี่แว่นนะฮะ ตอนนี้พวกเขาพยายามจะ reset ระบบทำให้เพื่อให้แบบเปิดระบบระบายอากาศเพื่อให้ไดโนเสาร์รอดจากโซเดียมไซยาไนด์ไม่ใช่ดิไฮโดรเจนไซยาไนด์นะฮะ ปรากฏว่าขณะที่เขากำลัง reset ระบบอยู่นั้นน่ะทำให้ระบบไฟอ่ะมันกลับมาด้วย และจากนี้พวกพระเอกก็ซวยแล้วฮะ น้องโดบุมาหาพวกพระเอกนะฮะ ได้กระโจนทะลุกระจกมา ตอนนี้นะฮะน้องโดได้ฝังกรงเล็บไปยังบริเวณเท้าของนักแคลร์นะฮะทำให้นักแคลร์ได้รับบาดเจ็บ แต่พวกพระเอกนะก็สะบัดน้องโดหนีออกมาได้ โดยให้น้องเมอร์ซี่นะฮะหนีไปทางอื่น แต่น้องโดมันฉลาดฮะ มันทำร้ายพวกพระเอกเสร็จแล้ว มันก็จะกลายไปทำร้ายเมอร์ซี่ต่อนะฮะ น้องเมอร์ซี่นะฮะได้วิ่งหนีจากน้องโดอย่างสุดชีวิตนะฮะ โดยวิ่งไปตามทางเดินแล้วก็ขึ้นไปที่ส่งอาหารนะฮะ เธอได้ดึงตัวเธอขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเธอไปถึงห้องนอนของเธอนะฮะ และเธอได้ไปซ่อนในหมอนของเธอ ซึ่งน้องโดฮะก็เลยอ้อมไปด้านบน ซึ่งอ้อมไปบนหลังคานะฮะ ในจังหวะที่น้องโดกำลังจะฝังเขี้ยวเล็บบนลงน้องเมอร์ซี่นะฮะ ตอนนี้นะฮะบลูกับโอเว่นได้มาช่วยน้องน้องเมอร์ซี่ไว้นะฮะ และทั้งสามคนได้ปะทะกับ อินโดแรปเตอร์นะฮะ โอเว่นกับน้องเมอร์ซี่นะฮะ ได้แบบหนีออกทางระเบียงและพยายามไต่ขอบบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่วายฮะโดนน้องแบบโดนการปะทะของน้องๆนะฮะทำให้ทั้งคู่ตกลงมาบริเวณระเบียงชั้นล่างนะฮะ พวกพระเอกฮะได้ไต่ระเบียงมาเรื่อยๆจนมาถึงห้องที่เป็นห้องกระจกใสนะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องเก็บฟอสซิลไดโนเสาร์เนาะน้องโดได้ตามมัน แล้วพอเอาเท้ามาแตะนะฮะทำให้มันรู้ว่า กระจกเนี้ยมันบอบบางมันไม่สามารถยืนบนกระจกนี้ได้นะฮะแต่มันก็ฉลาดท่านผู้ชมมันไต่ขอบมาเรื่อยๆนะฮะ มันพยายามจะไล่ตามเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามีคนมาช่วยฮะใช่ฮะนักแคร์ของเรามาช่วยนะฮะโดยการแบบตีแบบเอาปืนกระทบกับเหล็กนะทำให้มันสนใจช่วงนึงจากนั้นนะฮะนักแคร์ก็ได้จ่อปืนไปที่โอเว่น และเพื่อหวังว่าจะให้น้องโดพลัดท่าและตกลงไปด้านล่างนะฮะแต่ช่วงแรกมันไม่เป็นผลนะผู้ชมน้องโดนะฮะถึงจะตกไปด้านล่างแต่ก็เกาะขึ้นมาได้อีกที ทันใดนะครับบลูก็มาช่วยพวกพระเอกไว้โดยการผลักน้องโดตกลงไปนะฮะและหลังจากนั้นน้องโดได้กับบลูได้ตกลงไปด้านล่างโดยแต่ว่าน้องโดอ่ะโดนเขาของไซเทอราทอปเสียบกลางหน้าอก2จึกจึกนะฮะทำให้น้องโดเสียชีวิตในที่สุด ทีนี้นะฮะพี่แว่นกับสาวแว่นนะฮะได้ตามหาพระเอกเนาะและได้บอกว่าตอนนี้พวกสัตว์อยู่ในอันตรายแล้วเพราะว่าโซเดียมไซยาไนด์กำลังกัดกินพวกสัตว์ไปเรื่อยๆนะฮะ นักแคลร์ที่เห็นอย่างนั้นนะก็เลยตัดสินใจเปิดกรงไดโนเสาร์มาแต่เธอลังเลฮะว่าจะกดปุ่มเปิดประตูใหญ่หรือเปล่า ทันใดนั้นฮะ ประตูใหญ่ได้เปิดออกนะฮะน้องเมอร์ซี่โดยน้องเมอร์ซี่เป็นคนกดปุ่มและน้องเมอร์ซี่บอกว่าพวกเขาก็มีชีวิตเหมือนพวกหนูทำให้พวกไดโนเสาร์นะฮะออกไปด้านนอกโดยมีตัวกินพืชนำไปก่อนนะและมีแบบตัวเล็กๆหลายๆตามมาเยอะแยะเลยเนาะเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้อีไลอ่ะจำชื่อได้สักทีทำให้อีไลนะฮะที่หวังว่าจะรักษากระดูกของอินโดแรปเตอร์อินโดมินัสเร็กได้นะฮะมันโดนทีเล็กนะฮะกระทืบแล้วก็กินและพร้อมกับแบ่งให้คาโนซอรัสนะฮะคือแบบจุดจบนี้แบบชอบใจจริงๆฮะที่มันโดนสักทีท่านผู้ชม และท่านผู้ชมคิดว่าไอ้เจ้า กระดูกของอินโดมินัสเล็กสามารถไปต่อไหมไม่มันโดนทีเล็กกระทืบฮะบลูนะฮะได้ล่ำลากับโอเว่นนะฮะเพราะว่าบลูไม่อยากอยู่ในกรงอีกต่อไป ภาพตัดไปที่ดร.มอร์คอมนะฮะเขาบอกแล้วว่าเราควรปล่อยให้ไดโนเสาร์ตายนะฮะได้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้นะฮะไดโนเสาร์ทุกตัวรวมทั้ง DNA ของไดโนเสาร์นะฮะได้กระจัดกระจายไปทั่วโลกละโมซาซอรัสนะฮะได้ไปโต้คลื่นกับชาวแบบชาว ทะเลอะไรนี่นะฮะทีเล็กนะฮะได้ไปบุกรังสิงโตและไปคำรามแข่งกับสิงโตส่วนบลูนะฮะได้ไปภูเขาแห่งหนึ่งและได้พบกับ คนมากมายนะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องของ Jurassic World ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ Jurassic มันจะไม่ใช่แบบจำกัดอยู่ที่เกาะใดเกาะหนึ่งแล้วนะฮะ Jurassic World ต่อจากเนี้ยจะเป็นภาค Dominion หรือพูดง่ายๆคือไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี่ยมันจะยึดครองโลกฮะมารู้กันที่ว่าปีหน้านะฮะไม่ก็ปีนี้นี่แหละ Jurassic World Dominion จะเป็นยังไงนะฮะรับรองผมทำสปอยแน่นอนสวัสดีครับ